อ๋อนั่นน่ะเจอตัวแล้ว สวัสดีครับ ซ้อมเต้นกันใหญ่เลย อะไร อ๋อซ้อมเต้นกันใหญ่เลยเหรอ <laughs> วันนี้เราซ้อมเต้นแล้วเหรอ
วันนี้เรายังไม่ได้ซ้อมเต้นเลย
เหรอ โอ้โห นี่ครับ
อันนู้นเขาเก็บไหว้พระแล้วเนี่ย
ฮะ
นี่คือ
โอ้ซานตาคลอส
หนูจำได้ว่า
ครับ เดี๋ยวเราก็ มารับพี่ดีกลับบ้านนะครับ จะไปดูในห้องเรียนพี่ดีนะครับพรุ่งนี้พี่ดี ยังไม่แสดงนะครับ นี่บรรยากาศที่โรงเรียน นี่ ซัมเมอร์ จุดคัดกรองนะครับ นั่นน่ะเจอตัวแล้ว สวัสดีครับ ลมแรงมากวันนี้
ลมแรง
โอ้ของใครให้มาคะเนี่ย
แม่ติ๊กเกอร์
โอ้โห
ไม่หนาวมั้งเราใจดี หนาวไหม
หนาวไหม
หนูร้อนอ่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ ไป
ปฏิทิน
โอ้ได้ปฏิทินด้วยเหรอ โอ้ได้ปฏิทินด้วยนะ เดี๋ยวพี่ดีวันนี้เดี๋ยวเราไปทำคลิป แนะนำ แต่ว่าแสดงน้องดีอยู่วันไหนนะมาดูดิมาดูตารางดิ ฮะดูตารางหน่อย ไหน ห้องน้องดีคือห้องอะไร KG อะไร
ห้อง KG
KG อะไร
KG2
ลองหาดิ KG2 slash T อยู่ไหน หาเจอไหม อยู่วันที่อะไร ฮะ วันดีแสดงวันที่อะไร
วันที่13
ฮะ
วันที่22
22
22เหรอ
ใช่ไหนวันที่22อยู่ไหน22 ธันวา ไหนวันที่อะไร
นี่
ฮะ อ๋อใช่ใช่ไหม
ใช่
KG2/T ใช่ไหม
ใช่
วันที่23ใช่ไหม
มีต้น christmas ด้วย
โอ้ยมีแสดงวันที่23นะครับตอนกี่โมงเนี่ย 9:30
ใช่
ไป
อันนี้เลข7
ฮะ อันนี้เลข7 Seven Print เหรอ โอ้ มีชุดซานต้าด้วยอ่ะ โอ้นี่บรรยากาศ วัน christmas ของโรงเรียนใจดีนะครับ <laughs> มีกองด้วยเหรออ๋อนี่เหรอที่น้องดีซื้อมาเดี๋ยวติดเราเอามาติดต้นคริสต์มาสหรอก เราไม่ได้มาติดประตูไม่ได้มาติดหน้าต่างหรอก
แต่เราไม่มีต้นคริสต์มาส
เออก็เราไม่มีไง ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราไปเดินดู ไป
ไปเริ่มต้นนู้นก่อนดีไหม
ตรงนู้นเหรอ ไปเดี๋ยวเดินดูดิ
อันนี้วันแม่ ขอดูก่อน
อันนี้ใครให้มาคะ
อันนี้ทูเซทู
ไหน
ทูเซทู
ซูสแลชทูเหรอ
อ๋อตรงนู้น
ซ้อมเต้นกันใหญ่เลย อะไร อ๋อซ้อมเต้นกันใหญ่เลยเหรอ <laughs> วันนี้ซ้อมเต้นแล้วเหรอ
วันนี้เรายังไม่ได้ซ้อมเต้นเลย
เหรอ
เคที่วันทรีนี่ห้องน้องใหม่ หรือเปล่าเนี่ย
มีการซ้อมเต้นเหมือนกันโอ้เตรียมงานกันนะ พิเชอร์สูปะเนี่ย ใช่ป่ะ
ไม่ ใจหน้าอยู่ตรงกลาง
อ๋อเหรอ อันนี้ห้องอะไรคะ
อันนี้บอลลูน
ฮะเพลกราว
เพกลาว
เพลกราวเหรอ โอ้
ด้านหลังโรงเรียนก็มี
โอ้มีบ้านด้วยเหรอน้องดี
แต่
เข้าได้เหรอขอให้เข้าเหรอ จะล้มทับปะเนี่ย <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะ
สวัสดี
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ค่ะ
เออ
นี่หนักมาก
มีบ้านอันนี้บ้านลูกหมู3ตัวปะเนี่ย
มีบ้านลูกหมูหนึ่งตัว
อ๋อว่าลูกหมู1ตัว อ้าวหมูออกมาแล้ว ไหนเนี่ยเหรอห้องที่น้องดีมาเล่นน่ะ
เคยมาเล่นตั้งแต่อนุบาล
โอ้ดูดิ
1/1 1/3แล้ว
อันนี้เป็นเพลย์กราวใช่ไหม
หนูอยากเล่นหน่อย
เล่นไม่ได้ค่ะเขาไม่เปิด
ไหน
นี่ไงงดใช้ชั่วคราว มันบอกงดใช้ชั่วคราวค่ะ ไป เราไปดูหอประชุมกันไหมว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
ไปดูหอประชุมกัน
ตามมาทางนี้
หอประชุมตรงนู้นก็ได้
มันออกไม่ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ได้เอาขวดน้ำมาฝากพ่อไว้ก่อน
อ่ะฮะ
โอเค
ต้องขอกินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนนะคะ
ไหว ระวังพี่นก
มา ไป เอาถือไปด้วย เออไป
นี่ค่ะ
เออเอาระวังชนพี่เขา
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยต้นคริสต์มาส
อันนี้ต้นคริ จะมาหลง
โอ้
นี่ค่ะหอประชุม
นี่หอประชุมนี่ที่แสดงน้องดีนะคะนี่ ดู
เขาตกแต่งไว้แล้ว
เลอตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วเหรอ โอ้ไปดูข้างหน้ากันนะ
มีให้ลงทะเบียนลงชื่อด้วย
โอ้ นี่ครับนี่สถานที่จัดงานนะครับ วันคริสต์มาส ของโรงเรียน
มีใครอยู่ไหม
ก๊อกก๊อกก๊อกไม่มีอยู่ค่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ว ทำไมหน้าตาน้องดีเป็นอย่างนี้ เอาชน โอ้โห นี่ครับ
อันนู้นเขาเก็บไหว้พระแล้วนี่
ฮะ
นี่คือ
โอ้ซานตาคลอส
หนูจำได้ว่า
อืม คะ
มาถ่ายรูป ลงโทรศัพท์ตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่เป็นเพลงเลย
โอ้โหไหนไปยืนดิ อ่ะถ่ายรูป แชะ <laughs> ทำได้อย่างนั้นนะ อ๋อเขากำลังแสดง อันนี้ห้องอะไรคะ ห้องขายเครื่องเขียนใช่ไหม จำหน่ายเครื่องเขียน อ่ะไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้ว วันนี้พามาดูบรรยากาศ วันคริสต์มาสของโรงเรียนน้องดีนะคะ
หนูอยากจะไปดูข้างหลังสนามเด็กเล่นข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังเหรอ โอเค
เราอยากไปเล่นด้วยอ่ะ